ก่อนรับชม รับฟัง ผมขอให้ทุกคนช่วยกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ราชันย์เร้นลับ20ดันขี้ลืมตกลงครับไคลโค้งศีรษะเล็กน้อยก่อนจะสวมหมวกผ้าไหมทรงสูงกลับไปแต่ภายในใจนึกสงสัยว่าถึงวัตถุต้องห้ามหมายเลข0ถึง08จะมีหน้าตาเป็นเช่นไรปากกาขนนกธรรมดางั้นหรือแค่เขียนโดยไม่ใช้หมึกเช่นนั้นแล้วความสามารถที่แท้จริงของมันคืออะไรเหตุใดถึงกลายเป็นวัตถุต้องห้ามระดับสูงสุดของโบสถ์ไปได้3001511หรือจะเป็นปากกาขนนกที่เขียนชื่อใครแล้วคนนั้นจะตายไม่น่าใช่แบบนั้นคงเป็นการแหกกฎฟ้าดินจนน่าเกลียดเกินไปและหากมีพลังดังกล่าวจริงอินแชงวิวไม่มีความจำเป็นต้องหลบหนีเลยสักนิดขณะใครครุ่นคิดพลางเดินออกจากห้องดันสมิธตะโกนไล่หลัง เดี๋ยวก่อนผมลืมพูดบางเรื่องครับใครหันหลังมองในตาแฝงความประหลาดใจดันเก็บนาฬิกาพกใส่กระเป๋าก่อนจะกล่าวด้วยรอยยิ้มหลังจากนี้อย่าลืมไปหามาดามโอเรียนาที่เป็นฝ่ายบัญชีด้วยคุณต้องเบิกค่าตอบแทนล่วงหน้า4 สัปดาห์12 ปอนด์และในสัปดาห์ต่อไปค่าแรงของคุณจะถูกหักครึ่งหนึ่งจากปกติจนกว่าจะชดเชยครบ12 ปอนด์ ไม่เยอะไปหน่อยหรือผมไม่ต้องใช้เงินมากขนาดนั้นปริมาณของมันควรลดลงใครตอบทันทีโดยไม่ได้คิดซับซ้อน อันที่จริง มันเองก็ชื่นชอบที่ได้รับค่าจ้างล่วงหน้าเพราะปัจจุบันแม้แต่ค่ารถม้ากลับบ้านยังมีไม่เพียงพอทว่า การได้รับรวดเดียว12 ปอนด์คงมากเกินไปสักหน่อย ผิดแล้วจำเป็นสิ ดันแย้งมันสายศีรษะพลางอมยิ้มลองไตร่ตรองให้ถี่ถ้วนก่อนคุณจะอาศัยอยู่ในหอพักแบบเดิมจริงหรือบ้านที่ต้องใช้ห้องน้ำร่วมกับคนอื่นต่อให้คุณไม่ถือสาแต่ก็ควรเป็นห่วงสุภาพสตรีในครอบครัวแล้วก็ดันชะงักสายตาชำเลืองมองใครที่กำลังพยักหน้าเห็นด้วย มันทำการสำรวจอีกฝ่ายตั้งแต่หัวจรดเท้าก่อนจะอมยิ้มอย่างมีเลศใน แล้วก็คุณต้องมีไม้ค้ำและสูทตัวใหม่ใครถึงกับชะงักไปครู่หนึ่งก่อนจะดึงสติกลับสู่โลกความจริงในเวลาถัดมาใบหน้าเริ่มแดงก่ำอย่างเขินอายสูทและเสื้อตัวในของมันล้านเป็นผ้าคุณภาพต่ำที่ซื้อมาในราคาถูก 3021511 หมวกผ้าไหมทรงสูงทั่วไปจะมีราคาราว 5-6 ซูนโบหูกระต่างอีก3 ซูนไม้ค้ำที่หัวทำงานเงินอีก8 ชูนเสื้อตัวใหม่3 ชน ส่วนกางเกงขายาวเสื้อก๊กและทักซิโดราคารวมกันราว7 ปอนด์แถมยังมีรองเท้าหนังอีก10 ซูน คำนวณอย่างหยาบจะออกมาเป็น8 ปอนด์กับอีก7 ศูนย์และถ้าหากต้องการเป็นสุภาพบุรุษเต็มคราบมันต้องมีโซ่ห้อยนาฬิกานาฬิกาพกและกระเป๋าเงินในอดีตไคลและเป็นสันเคยช่วยกันเก็บออมอย่างยากลำบากจนกระทั่งรวบรวมเงินได้ก้อนหนึ่งพวกมันตรงไปที่ร้านเสื้อผ้าเพื่อมองหาชุดที่เรียบร้อยและภูมิฐานแต่หลังจากตรวจสอบราคาทั้งสองรีบออกจากร้านโดยไม่แม้แต่จะต่อรองลงเอยด้วยการซื้อชุดมือสองจากร้านบนถนนกางเขนเหล็กในราคารวมไม่ถึง2 ปอนด์ ผลพวงจากเหตุการณ์ดังกล่าวไคลคนก่อนจึงฝังใจกับราคาเสื้อผ้าอย่างมากขอเข้าใจแล้วครับใครตอบกระอักกระอ่วนตัวใครมีนิสัยคล้ายคลึงกับใครคนก่อนในด้านรสนิยมเสื้อผ้ามันชื่นชอบที่จะแต่งตัวมีสง่าราศีดันหยิบนาฬิกาพกจากกระเป๋าและเปิดตรวจสอบเวลา ผมคิดว่าคุณควรไปพบมาดามโอเรียนาเป็นอันดับแรกการไป หาลุงนิวคงใช้เวลาสักพักใหญ่แต่มาดามโอเรียนาใกล้ถึงเวลาเลิกงานแล้ว ได้ครับใครตระหนักถึงความจนบัดซบของตัวเองดีมันไม่คิดคัดค้านการได้รับเงินล่วงหน้าดันเดินไปยังข้างโต๊ะทำงานและกระตุกเชือกที่แขวนไว้กับเพดาน ผมจะให้โรแซนนำทางคุณเชือกทำงานตามกลไกของมันอย่างเต็มประสิทธิภาพเกิดเสียงหมุนของฟันเฟือง เพียงชั่วอึดใจกระดิ่งที่ห้องรับรองแขกของบริษัทรักษาความปลอดภัยหนามทมิฬก็ส่งเสียงกังวาน เมื่อโรแซนได้ยินเธอรีบดีดตัวขึ้นและมุ่งหน้าตรงมายังห้องผู้คุมประตูยานิดอย่างระมัดระวังเพียงไม่นานใครก็ได้พบหล่อนอีกครั้งดันกล่าวติดตลกผมคงไม่ได้รบกวนเวลาพักผ่อนของคุณใช่ไหมช่วยพามิสเตอร์โมเรตไปหามาดามโอเรียนนาให้หน่อย มุมปากโรแซนกระตุกเล็กน้อยก่อนจะตอบกลับด้วยน้ำเสียงร่าเริงได้ค่ะหัวหน้า แค่นี้เองหรือใครขมวดคิ้วถามด้วยใบหน้าสุดฉงนการเบิกค่าแรงล่วงหน้าไม่ใช่ว่าต้องมีเอกสารยืนยันจากหัวหน้าสักหน่อยหรือจะไม่เขียนอะไรสักนิดเลยหรือไงหมแล้วยังต้องมีอะไรอีก ดันตอบคำถามด้วยคำถามการเบิกค่าแรงล่วงหน้าจากมาดามโอเรียนนาไม่ต้องใช้ลายเซ็นของคุณหรือใครพยายามอธิบายด้วยภาษาที่ง่ายที่สุด ผมไม่จำเป็นแค่มีโรแซนไปด้วยก็ยืนยันได้แล้วดันชี้นิ้วไปยังสตรีผมน้ำตาลขณะมอบคำตอบให้ใคร หัวหน้าองค์กรเราบริหารจัดการเงินได้ห่วยแตกเกินไปแล้วใครกลืนถ้อยคำตัดพ้อลงคอและรีบเดินออกจากห้องไปพร้อมโรแซนทันใดนั้นเสียงดันตะโกนไล่หลังเดี๋ยวก่อนยังมีอีกเรื่องให้จบทีเดียวไม่ได้ไงใครหันหลังกลับพร้อมกับปันรอยยิ้มจอมปลอม ครับดันนี้ใช้มือข้างหนึ่งนวดคลึงขมับก่อนอธิบายต่อถ้าไปหาลุงนินแล้วอย่าลืมเบิกกระสุนปราบมารด้วย 1511 ผมเนี่ยนะกระสุนปราบมารใครถามเสียงหลง ลูกโม่ของเวิร์ดยังอยู่กับคุณใช่ไหมไม่ต้องนำมาคืนพวกเราหรอกนะดันสอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อกันลม ถ้ามีกระสุนปราบมารหากคุณบังเอิญเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเข้ามันจะช่วยปกป้องชีวิตคุณได้หรืออย่างน้อยก็มอบกล้าเพิ่มนิดหน่อยประโยคสุดท้ายหัวหน้าไม่ต้องพูดก็ได้ใครไม่มัวจินตนาการถึงสิ่งเร้นลับเหนือธรรมชาติให้ปวดหัวมันพยักหน้ารับทันที เข้าใจแล้วครับ ผมจะจำไว้ แต่อันนี้ต้องใช้เอกสารจากผมช่วยรอสักครู่เมื่อกล่าวจบดันนั่งลงพร้อมกับหยิบปากกาหมึกแดงเข้มออกมาเขียนโน้ตแผ่นหนึ่งใส่กระดาษก่อนจะเซ็นและบำตราประทับขอบคุณครับหัวหน้าใครรับกระดาษพลางกล่าวขอบคุณจากนั้นก็หันหลังกลับเตรียมเดินออกจากน้อง เดี๋ยวก่อน ดันเรียกไล่หลังอีกครั้งหัวหน้าทั้งที่คุณดูเหมือนชายหนุ่มสุขภาพดีวัย30แต่กลับมีอาการของโรคความจำเสื่อมแล้วหรือใครฝนเค้นยิ้มด้วยสีหน้าจืดชืดครับว่าผมลืมว่าคุณไม่เคยฝึกยิงปืนมาก่อนกระสุนปราบมารอาจไม่ได้ใช้ประโยชน์มากนักเอาแบบนี้ดีกว่า เบิกกระสุนปืนแบบธรรมดาวันละ30นัดแล้วหาโอกาสไปซ้อมยิงที่ชั้นใต้ดินของบ้านเลขที่3ตั้งอยู่หัวมุมถนนชุดแลนด์อู่ซ้อมยิงเกือบทั้งหมดจะเป็นของเจ้าหน้าที่ตำรวจปกติแต่มีอยู่หนึ่งคู่ที่เหลือไว้เป็นของเหยี่ยวราตรีโดยเฉพาะ 308 1511 อะอย่าลืมขอตราเจ้าหน้าที่จากลุงนิวด้วยไม่อย่างเข้าไปใช้บริการไม่ได้ ดันนี้ใช้มือลูบหน้าผากอย่างตำหนิตัวเองมันขอโน้ตในมือใครกลับไปเขียนเพิ่มก่อนจะปั้มตราประทับและเซ็นลายเซ็นทับนักแม่นปืนมือฉมังเกิดจากการกินกระสุนเข้าไปนับไม่ถ้วนอย่าลืมค่านี้เชียวดันส่งโน้ตที่ถูกแก้ไขคืนให้ใคร เข้าใจแล้วครับ ตัวมันที่หวาดผวาต่อสิ่งเร้นลับเป็นพิเศษใครสาบานกับตนเองว่าจะเข้าไปซ้อมยิงปืนทุกวันขณะเดินไปหน้าประตูใครครุ่นคิดครู่หนึ่งก่อนจะบิดตัวกลับไปถามหัวหน้ามีอะไรอีกไหมครับไม่แล้วดันผงกศีรษะหนักแน่นใครถอนหายใจยาวมันเดินตรงไปที่ประตูด้วยความรู้สึกประหลาดก่อนที่สัญชาตญาณจะดลใจให้หันกลับมาถามดันเนาะอีกครั้ง ไม่มีแน่นะครับเมื่อยืนยันแน่ชัด ในที่สุดใครก็ได้ออกจากห้องผู้คุมประตูยานิด หัวหน้าองค์กรเราบริหารจัดการเงินได้ห่วยแตกเกินไปแล้วใครกลืนถ้อยคำตัดพ้อลงคอและรีบเดินออกจากห้องไปพร้อมโรแซนทันใดนั้นเสียงดันตะโกนไล่หลังเดี๋ยวก่อนยังมีอีกเรื่องให้จบทีเดียวไม่ได้ไงใครหันหลังกลับพร้อมกับปันรอยยิ้มจอมปลอม ครับดันนี้ใช้มือข้างหนึ่งนวดคลึงขมับก่อนอธิบายต่อถ้าไปหาลุงนินแล้วอย่าลืมเบิกกระสุนปราบมารด้วย 3061511 ผมเนี่ยนะกระสุนปราบมารใครถามเสียงหลง ลูกโม่ของเวิร์ดยังอยู่กับคุณใช่ไหมไม่ต้องนำมาคืนพวกเราหรอกนะดันสอดมือเข้าไปในกระเป๋าเสื้อกันลม ถ้ามีกระสุนปราบมารหากคุณบังเอิญเผชิญหน้ากับเหตุการณ์เหนือธรรมชาติเข้ามันจะช่วยปกป้องชีวิตคุณได้หรืออย่างน้อยก็มอบกล้าเพิ่มนิดหน่อยประโยคสุดท้ายหัวหน้าไม่ต้องพูดก็ได้ใครไม่มัวจินตนาการถึงสิ่งเร้นลับเหนือธรรมชาติให้ปวดหัวมันพยักหน้ารับทันที เข้าใจแล้วครับ ผมจะจำไว้ แต่อันนี้ต้องใช้เอกสารจากผมช่วยรอสักครู่เมื่อกล่าวจบดันนั่งลงพร้อมกับหยิบปากกาหมึกแดงเข้มออกมาเขียนโน้ตแผ่นหนึ่งใส่กระดาษก่อนจะเซ็นและบำตราประทับขอบคุณครับหัวหน้าใครรับกระดาษพลางกล่าวขอบคุณจากนั้นก็หันหลังกลับเตรียมเดินออกจากน้อง เดี๋ยวก่อน นั่นเพราะฉันเองก็เหมือนกันจริงหรือครับใครทำทีตกใจตามมารยาทยังจำคดีฆาตกรต่อเนื่องในทิงเกนเมื่อ16ปีก่อนได้ไหมโอเรียนน่ายื่นธนบัตร4ใบให้ใครจำได้ครับมีเด็กสาวถูกสังหารต่อเนื่อง5ศพบางคนถูกจอมชำแหละโรคจิตนำอวัยวะภายในออกไปมักเป็นพวกหัวใจหรือกระเพาะอาหารแม่ของผมมักนำคดีนี้มาขู่น้องสาวเสมอสมัยที่พวกเรายังเด็ก ใครเล่าพลางแสดงสีหน้าครุ่นคิดเมื่อได้รับธนบัตรมามันทำการตรวจสอบอย่างละเอียด2ใบเป็นธนบัตรทำปอนด์ ส่วนอีก2ใบเป็นธนบัตร1ปอนด์ทั้งหมดมีพื้นหลังสีเทาและเขียนด้วยหมึกดำสี่มุมสลักลอยลายซับซ้อนด้วยหมึกพิเศษเพื่อป้องกันการคัดลอก ธนบัตรประเภทแรกจะมีขนาดใหญ่กว่าแบบหลังนิดหน่อยกึ่งกลางเป็นภาพของอดีตกษัตริย์โลเอนลำดับ5บรรพบุรุษของกษัตริย์จอร์จที่3พระนามเดิมคือเฮนรีออกัสตัสใบหน้าเรียวกลมเหนือศีรษะสวมที่คาดผมสีขาวดวงตาค่อนข้างดีสีหน้าขึงขังจริงจังแต่ด้วยเหตุผลบางประการใครกลับรู้สึกสนิทชิดเชื้ออย่างน่าประหลาด นี่คือธนบัตร5ปอนด์เชียวนะเทียบเท่ารายได้ของเป็นสัน4สัปดาห์เต็มถัดมาเป็นแบงค์1ปอนด์กึ่งกลางแบงค์มีใบหน้าของอดีตกษัตริย์โลเอนพระองค์ก่อนบิดาของกษัตริย์จอร์จที่3กษัตริย์เลียมออกัสตัสที่6วิลเลียมเป็นบุรุษหนวดเข้มดวงตาขึงขังเฉียบคมสมัยครองบัลลังก์มันคือผู้ปลดปล่อยอาณาจักรโลเอนให้เป็นอิสระจากขนบธรรมเนียมโบราณส่งผลให้ประเทศพัฒนาอย่างก้าวกระโดดจนกลายเป็นอาณาจักรชั้นนำทั้งคู่ล้วนเป็นกษัตริย์ที่ดีใครคิดเช่นนี้ขณะสูดดมกลิ่นอันหอมหวนและสดชื่นของหมึกธนบัตรถูกต้องถ้าเหยี่ยวราตรีมาไม่ทันเหยื่อคนที่6ก็จะเป็นชื่อของฉันเสียงของโอเรียนหน้าสั่นเครือเล็กน้อยราวกับเธอยังไม่ลืมความ ทรงจำอันขื่นขมที่ผ่านมานานกว่า16 ปีแล้วถ้าจำไม่ผิดฆาตกรต่อเนื่องไม่สิจอมชำแหละโรคจิตนั่นเป็นผู้วิเศษใช่ไหมใครกล่าวขณะบรรจงพับธนบัตรอย่างปราณีตและเก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ จากนั้นก็ใช้ฝ่ามือตบซ้ำอย่างนุ่มนวลเพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่ายังอยู่ดี ค่ะมาดามโอเรียนหน้าผงกศีรษะหนักแน่น อันที่จริงมีเหยื่อเคราะห์ร้ายที่ไม่เป็นข่าวอีกมากสาเหตุที่ถูกจับได้เพราะมันกำลังเตรียมทำพิธีกรรมบูชาปีศาจ ถึงต้องล่าอวัยวะเด็กสาวสินะขอโทษด้วยครับมาเรียนหน้าที่ผมทำให้นึกถึงความทรงจำเลวร้าย 3141511 ใครกล่าวตำหนิตัวเองโอเรียนหน้ายิ้มฉันเลิกกลัวนานแล้วในช่วงนั้นกำลังศึกษาที่โรงเรียนบัญชีพอดีดันจึงกล่าวชักชวนจนได้มาทำงานที่นี่เอาล่ะฉันไม่รบกวนเวลาของคุณแล้วยังต้องไปหาลุงนีละอีกใช่ไหม แล้วพบกันใหม่ครับมาดามโอเรียนนา ใครถอดหมวกเลื่อนมาไว้ที่อกพร้อมกับก้มศีรษะคำนับก่อนจะเดินกลับลงไปชั้นล่างอีกครั้งมันไม่ลืมที่จะใช้มือตบกระเป๋าเพื่อยืนยันว่าธนบัตรรวม12 ปอนด์ยังอยู่ดีเมื่อถึงสี่แยกใครเลี้ยวขวาและเดินตรงไปคลังอาใช้เวลาเพียงไม่นานก็มองเห็นประตูเหล็กที่ปิดค้างไว้ครึ่งบาน ก๊อกก๊อกก๊อกเมื่อเคาะจบเสียงแหบพร่าของชายชราดังจากด้านในเข้ามาใครผลักประตูเข้าไป แล้วก็ได้พบห้องสุดคับแคบที่จุได้เพียง โต๊ะทำงานหนึ่งตัวและเก้าอี้อีกสองผนังภายในห้องมีประตูเหล็กบานใหญ่อีกชั้นที่ล็อกไว้แน่นหนาหลังโต๊ะทำงานมีชายแก่ชุดคลุมสีดำกำลังนั่งบนเก้าอี้มันคร่ำเคร่ง อ่านแผ่นกระดาษสีเหลืองซีดโดยอาศัยแสงสว่างจากโคมไฟแก๊ส เมื่อใครเดินเข้ามาชายชราเงยหน้าขึ้นมองใครโมเรติใช่ไหมโรแซนเล่าให้ฟังว่าเจ้าเป็นชายหนุ่มที่สุภาพเธอแอบเข้ามาเล่าเมื่อครู่ละนะฮ่าฮะมิสโรแซนเองก็อัธยาศัยดีมากเช่นกันสวัสดียามบ่ายครับมิสเตอร์นีลใครถอดหมวกคำนับนั่งลงก่อน เมื่อกล่าวจบนีละชี้นิ้วไปยังกระป๋องสีเงินที่สลักลวดลายดอกไม้ซึ่งวางอยู่บนโต๊ะรับกาแฟบดสักถ้วยไหมริ้วรอยบริเวณดวงตาและรอบริมฝีปากของลุงนีละค่ะ 316/1511 ในตาสีแดงเข้มเริ่มปรากฏอาการขุ่นมัวคุณไม่ดื่มกาแฟหรือใครถามหลังจากชำเลืองมองถ้วยชาจีนของนีละที่ใส่น้ำเปล่าไว้เต็ม ฮ่าฮะเป็นกฎของตัวฉันเองที่จะไม่ดื่มกาแฟหลังจากบ่ายสามนีละอธิบายอย่างอารมณ์ดีเพราะอะไรครับใครใครรู้มุมปากนีละกระตุกเล็กน้อยมันจ้องมองเข้าไปในดวงตาใครพร้อมกับอธิบาย ฉันกลัวว่ามันจะทำให้นอนไม่หลับตอนกลางคืนถ้าเป็นอย่างนั้น ฉันจะได้ยินเสียงที่ไม่อยากได้ยินของสิ่งมีชีวิตปริศนา ใครอึ้งไปพักใหญ่เมื่อสานต่อบทสนทนาเดิมไม่ได้จึงหาเรื่องคุยในประเด็นใหม่ มิสเตอร์นิวผมควรอ่านเอกสารหรือหนังสือเล่มไหนดีครับขณะกล่าวจบใครยื่นโน้ตที่ดันเขียนให้ อะไรก็ได้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์เรื่องราวซับซ้อนหรือเรื่องราวที่ไม่ปะติดปะต่อ ด้วยความสัตย์จริงฉันพยายามศึกษา พวกมันมานานแล้วแต่กลับถอดรหัสข้อความได้ในระดับผิวเผินเท่านั้นปัญหาคือฉันต้องไล่อ่านเอกสารอื่นเพิ่มเติมเพื่อยืนยันให้ได้ว่าเนื้อหาในเอกสารดังกล่าวมีบริบทกล่าวถึงสิ่งใดต้องเสียเวลาอ่านทั้งไดอารี่หนังสือสมัยใหม่ถ้อยคำจารึกและอีกมากมายเพื่อพยายามทำความเข้าใจ นีละตัดพ้อ ตัวอย่างเช่นเอกสารเหล่านี้ฉันจำเป็นต้องศึกษาตำราประวัติศาสตร์อย่างหนักเพื่อให้เข้าใจบริบททำไมกันครับใครขมวดคิ้วนีละชี้ไปยังแผ่นกระดาษสีเหลืองด้านหน้า 318 1511 นี่คือส่วนหนึ่งของไดอารีชายกุสตาฟเล่มที่หายไปก่อนเขาจะเสียชีวิต จักรพรรดิโรซายต้องการบันทึกทุกสิ่งไว้เป็นความลับจึงประดิษฐ์สัญลักษณ์และอักษรขึ้นเองเพื่อมิให้ผู้ใดถอดรหัสได้จักรพรรดิโรชายนนักเดินทางข้ามโลกรุ่นพี่คนนั้นน่าหรือใครชะงักเล็กน้อยก่อนเริ่มตั้งใจฟังหลายคนเชื่อว่าเขายังไม่ตายแต่กลายเป็นเทพเร้นลับด้วยเหตุนี้จึงมีลัทธิจำนวนมากกราบไหว้บูชาจักรพรรดิโรชายนหรือแม้กระทั่งประกอบพิธีกรรมต้องห้ามเพื่อหยิบยืมพลังจากเขา เหยี่ยวราตรีของพวกเราได้รับงานให้ปราบปรามลัทธินอกรีตเหล่านี้บ่อยครั้งจึงมีโอกาสยึดไดอารี่ทั้งของจริงและฉบับคัดลอกเป็นของกลางนีละถ่ายศีรษะ แต่จนกระทั่งปัจจุบันยังไม่มีใครถอดรหัสสัญลักษณ์พิเศษเหล่านี้ได้วิหารศักดิ์สิทธิ์จึงอนุญาตให้เหยี่ยวราตรีมีฉบับคัดลอกในครอบครองเพื่อการศึกษาเผื่อว่าจะมีใครถอดรหัสสำเร็จเข้าสักวัน เมื่อกล่าวจบนีละเผยรอยยิ้มมีเลสไนแต่ฉันถอดรหัสได้แล้วบางส่วนมันเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงตัวเลขเมื่อตีความอย่างละเอียดจะพบว่าแผ่นกระดาษเหล่านี้คือไดอารีของจักรพรรดิโรชายจริงๆฉันพยายามถอดรหัสเพิ่มเติมโดยเปรียบเทียบกับเอกสารอื่นในยุคสมัยที่จักรพรรดิโรชายยังมีชีวิตอยู่รวมถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงนั้นง่ายขึ้นจะได้เข้าใจเนื้อหาของไดอารี่และอักษรพิเศษได้เป็นยังไงบ้างฉันอัจฉริยะใช่ไหมชายชราผมขาวมาสง่างามกำลังจ้องมองใครด้วยแววตาเปล่งประกาย ใครพยักหน้ารับใช่ครับฮ่าฮะพรุ่งนี้ทั้งวันไว้เจ้าก้อยศึกษามาไดอารี่กับฉัตร 320/1511 นีละยื่นแผ่นกระดาษสีเหลืองมาหายใครหลังจากกลับหัวกลับหางให้เข้าที่และเริ่มต้นอ่านชายหนุ่มพอลันตกตะลึงสุดขีดหัวใจแทบหยุดเต้นแม้สัญลักษณ์จะถูกคัดลอกด้วยลายมือไก่เขี่ยและมีบางจุดผิดไปจากที่ควรเล็กน้อยแต่มันไม่มีทางหลงลืมสัญลักษณ์เหล่านี้ ใครก้นชินกับพวกมันมานานมากภาษาจีนสัญลักษณ์บัดซบเหล่านี้คืออักษรจีนกลาง